สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Identity V นะครับ อยู่ในฝั่งทางผู้ล่านะครับ วันนี้ก็ได้แมป โรงงานผลิตอาวุธนะครับ วันนี้ก็จะไม่พูดมากนะครับ เพราะว่าเป็นร้อนในนะครับ เจ็บมาก เจ็บปากมากเลย ถ้าพูดไม่ชัดก็ขออภัยด้วยนะครับ อุ๊ยตรงนี้หูขึ้น นั่นนี่ มีคนปะ ไม่มี ตรงไหนอะตรงนู้นปะ ตรงไหนวะ ตาอี ตุ๊กตุ๊ก เดินไล่หาไปทั่วแล้ว เอ๊ะ เอ๊ะ อยู่ไหนอะ เฮ้ยเห็นแล้ว ต้องใช้ perk นะเนี่ย ถ้า perk ไม่ขึ้นหาไม่เจอเราบอกเลย ไม่โดนด้วย ชิวพิวพิว ตามแกได้นะเว้ย อุ้ย อุ้ย เสียโอกาสเลย ตีโดนยังไงวะเนี่ย อ้าว เอาตีไม่โดน เออ <laughs> ต้องใช้หุ่นนะครับ นี่ล้ม จับนั่งไป นั่งตรงนี้แหละ ห้องวีตรงนู้นนะครับ รู้สึกเราจะเอา perk บิงมาไม่ได้เอาตาแดงมานะเนี่ย ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราวิ่งไล่หาโลด นี่ไม่ให้ปั่น ไม่ได้นะเราสายเฝ้า น่าจะอยู่กันนั่นแหละ ประมาณ เอ๊ะ ใกล้ขนาดนี้เลยได้ไง ไม่สนใจแกหรอก ใครไปสนอะไรวะ นักกายกรรม รู้สึกว่านางจะมี skin นะเนี่ย กายกรรม skill ก็ดีนี่ อุ้ย ปักมาเกิน แต่ก็โอเค ก็ยังเห็น เอ๊ะให้ตายสิ เฮ้ยเหมือนเขาจะมาช่วยนะ พยายามจะมาช่วย หรือเปล่า เหมือนเขาจะอยู่ในนั้นแหละ โอเค ถ้าเอ อยู่ในนี้แหละฉันว่า โดนด้วย อุ้ย พลาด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  พลาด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  พลาดพลาด จุ่ม เก่งกาจที่นี่ ร้ายกาจ จุ่ม ฮ่าฮ่า รู้สึกห้องวีจะอยู่ตรงนั้นสินะ แล้วก็จับนั่งใกล้ๆนี่แหละ มีเครื่องประดับแต่งด้วยนะ เป็นเลยไม่รู้นั่งไปก่อนเลยละกัน นี่อยู่นี่ ประมาณนี้ ปอกแป๊กด้วย โดน หมดแล้วอ่ะ ผมไม่นักกายกรรมหนี อ่ะ เครื่องสุดท้ายอยู่กับปอกแป๊กเรียบร้อย ทนายลุก ซ้ำทนายไปก่อน นักกายกรรมก็ฟื้นคืนชีพมานิดนึง แต่ไม่เชิงว่าจะหายไป รู้สึกเหมือนผมต้องไปปรับ perk ใหม่เนี่ย แต่ไม่เป็นไรอยู่จบตอนนี้ก่อน เฮ้ยทนายตายเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะตามหา นักกายกรรมต่อเลยนะครับ น่าจะไปเปิดสวิตช์ ผมมักจะจำสับสนว่าสวิตช์มันอยู่ตรงไหนบ้าง ปอกแป๊กปั่นตรงนี้แล้วประตูมันก็อยู่ตรงนี้สินะ ถูกไหม ใช่ ประตูอยู่ตรงนี้ แล้วก็อยู่ตรงนี้ด้วย ใครเปิด ไม่เปิด ไปดูแล้ว เฮ้ ชาร์จนานขนาดนี้คงจะโดนให้แหละ ก็ตีธรรมดานี่เนาะ เขาตะลุข้ามบล็อกไปโลด ถ้าประตูลี้ลับอยู่นี่ครับยังไง สลูนี่ เราต้องรอบิงอ่ะทุกคน เขาก็ข้ามอย่างนี้แหละ ให้มันจบสิ้นอยู่นี่ ได้แล้ว เรียบร้อย ที่ เอาขึ้นข้างบนนี่แหละ พี่หูขึ้นแสดงว่ามาเปิดประตูฝั่งนี้งั้นเหรอ เขาจะไม่เดินไปนะ โอ้เขาไม่ช่วยเพื่อนนะโอ้ จบแล้วเขาเดินออกไปเลยนะเนี่ย แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ อย่างน้อยตอนนี้หรือก็ชนะนะครับได้ฮิติ แหม่ ดีจริงๆเลย ดีสุดๆไปเลย อ่ะถึงแม้จะเงียบไปหน่อยก็เถอะโอเค โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ ไปเจอกันในคลิปหน้านะ บ๊ายบายทุกคน บ๊ายบาย